โอละนอ แล้วองค์เอ้ยองค์องค์พระศาสดาเสด็จมาเลียบโลกพวกไทยเฮาได้หายโศกถูกทั่วหัวเมืองศาสนาได้หงเฮืองเบื้องพระบาทได้มาลำจอมธรรม เจ้า โอ้ยละนอ คนฟัง เอ่ย ละแม่นว่าเดี๋ยวนี้กันฟังเอาถอนฟังก่อนฉันว่าขั้นละหน้าตัวท้ายหมายไว้บอนจังก้าวแต่ข้างองค์ศาสดาจารย์ดวงพระสัพพัญญูญาณแยงเฮาข้าวจีไก่เด้อพี่ไก่เกินปีเพิ่นสิทวนพระโคดมเสด็จผ่านมอสิผงสังขารเพิ่นได้เที่ยวรอบดันพระอินทร์เจ้าปันดลตั้งแต่ต้นก็ได้กล่าวกันมาตั้งแต่ต้นเสด็จผ่านลงมาจากภูเขากับปนาแม่นไปใส่เทให้หมอลำแก่เปก่อนบอนว่าเลยมาคาบ่เบาเศร้าซ้ำสังเป็นฟังเอาแน่ฟังบุญสวงสีเน้นเห็นบอนตอนหนักบาลงไปให้มันคักไปในละจริงจุงแจงแสดงหัวคอเจ้าบ่อคนใดจือโอ้นอบ่ถือเป็นหลักแอบอ้างเดิมเข้ากับปฐมรับรองบ่มีตุ่มบุญสวงให้คอยฟังก่อนได้จังได้นักสิว่ากันวันนี้พอเสด็จจากนี้เขาปนาบอนวาสั่งเด้อพอสั่งให้กัดสปะถือเอาบาทและเต่าไปเอาเนียงสปะทนสั่งนั่นละสั่งให้ลูกศิษย์ตูนตุนซื้ออานนท์พระเจ้าตายไหลหนกระดูกฝังลงนี่พุทธองค์ทรงสีปงประท่านโอวาทพอสัมภาษณ์เท่านั้นเลยข้ามฟังโคงองค์เอกเจ้าเทระกัสสปะกับมหาอานนท์บ่ได้ไกลไล่ข้างสาวกทางขวาสายตามพระองค์ทรงสั่งขึ้นไปตามเสบังเดินซาแลกแบกเบิ่งอานนท์เจ้ากล่าวถามพ่อเสด็จไปกำถึงผู้สั่งแห่พ่อเสด็จไปกำถึงผู้สั่งแห่แวไปอิงต้นไม้หั่งหนึ่งเอ็นลงเพิ่นจังก่อทาดไว้ให้ไปเบิ่งเป็นหยังตั้งแต่เมืองสวรรค์ไปกะบ่ไกลเด้อปากคันละนาเป็นเส้นถึงกิโลสิบสี่นั่นคุณพ่อถึงอินโดฟังพุ่นคุณท่านจือเอาใต้เสปุ่นนั่นเจ้าให้ไปเบิ่งเป็นหยังธาตุอิงหั่งเป็นน้ำแต่เดิมดาเขาธาตุพระโคดมเจ้าอิงหั่งจนคนประชาชนสู่มือไปไหวดังไหลธาตุอยู่ทางทิศใต้ของฝั่งเสปูนประชาชนชาวพุทธคำคนิ่งดูบางคิดเห็นปางองค์เจ้าพระโคดมเสด็จผ่านให้หลานเหลนลูกเต่าเฮาได้นับถือคนไปไหวสู่มือบุญทรงน้ำสนองมาปกครองสู้สักเลื่อมงำความเก่าธาตุพระโคดมเจ้าของเฮาตั้งแต่ก่อนจาลึกไว้หลายบอนฟังบุญสวงสีเบาเด้อเจ้าผู้ว่าไปธาตุอิงหั่งนั่นใดอยู่ฝั่งอินโดกินทั้งสำทานล่วงสูงธาตุพนมเป็นพีธาตุอิงหั่งองค์นี้หลุดลงเป็นลันพ่อแต่กายจากหันพระองค์เจ้าผ่านไป เพิ่นจังได้เข้าพักอาสมเพื่อบรรทมอิโตเอพรกายสบายบางพ่อเวลาตอนเศร้าไปเศร้าเมืองสีโคดเมืองท่าแขกก็เอินเดี๋ยวนี้ต่อมาพ่อแต่หายเมื่อยล่าสันโพดโภสนะทรงอิ่มนำสำลานพรกายสบายบางทรงตัดธรรมสิตุนอานนท์บอกก้าวกัดสปาผู้ซ้ายเลยง่ายกายดอนลัดเล่งจอนก้าวไกลพระบาท่าถึงลูกค้านครลวงไกลไปนาไต้เวินป่าทั้งนี้ทำพิธีเสด็จผ่านคือนครพนมเพิ่นหนักใส่ซื้อไว้เดี๋ยวนี้ต่อมาออกจากนี้แม่ป้าไปแห่งสากลคนเด้อพอคนสมัยโบราณเรียกเมืองแถวนี้สากลนี้สารคามเพิ่นว่าเป็นบ้านขอมบ้านขามาตั้งแต่โดนแตกจนจนคนนางบักคงคาขยมวนาหลำพุงเป่งเปียวแถวนี้พระองค์ไปถึงนี่ทรงสอนโทนานาพอไกลจากแม่น้ำพุ่งแล้วผ่านไปพระแก่นไทยเสด็จทอดน้องหานอยู่ท่าห้อยห้อยซุ่มฟังหนองหานไตเหยียบเป็นห้อยลงไว้ทำนายตั้งแต่เก่าบอกว่าองค์พระเจ้าตายนี่นับสามอยู่ฟังน้ำให้ไปบึงหนองหานเป็นวัตถุโบราณธาตุพระองค์รวมไว้จังได้มีน้ำให้เซิงซุ่มธาตุพระบาทแต่ได้ฝังอยู่หันสามท่านจือเอาสี่กับเจ้าองค์เอกพระโคดมเมตไตโยที่ลุนแม่นองค์ที่ห้าบอกแกอานนท์เจ้าเป็นคำสอนสั่งเว้าให้หมู่เพิ่นฟังผู้ที่ยังบ่หูพายซอยซอยกันออกจากหันไปดอยแกนผู้พานดูอาการเดินไปลวงเลยไปนาลิงเห็นผู้กำพาสำคัญยอดยิงบอลสำคัญจริงจริงไว้กระดูกพุทธเจ้าเฮานั่นอีหลีผู้หน่วยนี้องค์เอกอรหันต์ฟังน้ำกันสามคนนอพุทธังกุนเทดูแลจ้องกัสสปะบอกที่ตัดเป็นพระบาลีเพิ่นบอกว่าจังสีเชิญเจ้าอ่านดู ว่าอุลังคธาตุกัปนาคีลังอมตาแปลว่าบัดหาตายให้เอาไปไว้หันถึงเขากัปนาเนื้อปากนำกำเด้อคุณพ่อพ่อแต่ว่าตอนนั้นองค์พระผู้บานเสด็จไปผู้พานเหยียบห้อยลงไว้มีในหันไปหลังดอยห้อยหนึ่งพระองค์คิดลึกซึ้งเห็นมองปองยานคิดถึงท่านส่วนท่านเสตุวันเลยพลันเสด็จกลับสู่สมผู้พื้นท่านนี่กสันถึงเจ้าสุดที่พามผู้เป็นเสียวผู้เพิ่นให้มัดหยาข้าเจ้าแปดกรรมคิดอำลำน้อมเหนียวนานนานคิดอำลำน้อมเหนียวแต่นานนานให้ยาข้าเป็นทานแปดกรรมจำได้อีกอย่างหนึ่งสลองบุญคุณให้สหายคือผู้เป็นเสียวเลยเราไปพบพ่อจุนเจ้าเรานิมนต์พระองค์หนีบ่พ้นจากบ่วงของท่านฉันอาหารในจุนเบื่อหมูดูแมงเกิดเป็นโรคลงแดงพออาหารแสลงเข่าพิษกันกับพยาธิเลยเกิดเป็นอาพาธเป็นสองล่วงโลกหายทนได้กะบ่ไหวขั้นสีมาเมาไห้ลงโทษได้จุนเอาเนื้อหมูมาเบื่อเบื่อพระองค์ข้าวนั้นฉันนี่ว่าถึงข้าวแล้วไผมันบ่ได้อยู่องค์พระสัพพัญญูละสังขารถิ่มไว้ในจุนให้จองฟ้าจองฟ้าจุนให้จองฟ้ามาฟังก่อนที่สองต้องมวนเสียงนวลนุ่ม